สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาส่งวันเดือนปีเกิดมานะจะให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนแล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านเกิดวันที่28 ธันวาคม 2507 นะคะค่ะสอบถามว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังจะลงในช่วงไหนค่ะสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะคะค่ะช่วงนี้ค่ะท้องถิ่นทุกแห่งค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ค่ะเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันที่ 28 ธันวาคม 2507 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะไปลงได้เลยไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเราเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็เอกสารครบถ้วนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 28 ธันวาคม 2507 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะไม่ควรเกินเดือนธันวาคม 2567 เพราะอะไร ผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวไม่ควรเกินเดือนธันวาคม 2567 เพราะว่าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 28 ธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 เป็นต้นไปนะคะได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา นะคะค่ะ 28 ธันวาคม 2507 ค่ะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ไม่ควรเกินเดือนธันวาคม 2567 นะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม หรือจะให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ